สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็ใกล้ถึงเวลาครับ การครบรอบ หนึ่ง ปีของเกม Blood Strike ครับ ก็จะมีการอัปเดตใหม่ก็คือโหมด Evo นั่นเองครับ ในโหมด Evo เนี่ยก็จะมีการอัปเดตสกิลของตัวละครทุกตัวเลยก็ว่าได้ครับ บอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยน่าเล่นจัดๆครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจากตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากหรือว่าไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นเนี่ย บอกเลยว่าการอัปเดตในครั้งนี้นะครับ จะมีคนหยิบมาเล่นและได้เห็นกันเกลื่อนแน่นอนครับ แต่ละตัวนี่คือโคตรจะโกงเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแต่ละตัวเนี่ยสกิลมันจะเวอร์วังอลังการขนาดไหน ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับกับนาโชมาดูครับสกิลเขาคือปาลูกบอลไฟไปฮะแล้วดูโอ้โหข่างกลางเปลวเพลิงนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะมีไฟด้วยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เราโดนหรือว่าศัตรูโดนเนี่ยก็จะทำ damage ด้วยนั่นเองครับ ผมคิดว่าไอ้ตัวไฟที่ล้อมรอบเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย จะทำหน้าที่ในการปิดบังสายตาศัตรูหรือว่าเป็นการใบ้นั่นเองครับ คือโคตรจะโหดเลยนะครับ น่าเล่นมากๆเลยนะตัวนี้เนี่ย คือถ้าใครเจอแล้วโดนอย่างนี้นี่ก็บอกเลยว่าเล่นยากพอสมควรครับ น่าจะเป็นตัวที่แนวแนวป่วนนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่า เจอแล้วจะต้องวิ่งหนี แต่ว่ามันป่วนแน่นอนครับ เวลาที่วงเล็กๆ หรือว่ามีพื้นที่จำกัดหรือว่าในบ้านเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเล่นและน่าจับตามองมากๆเลย น่าจะมีรูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับ จากนาโชที่เป็นกำแพงไฟตรงๆ ยาวๆ แนวนอนแนวตั้งเนี่ยมันใช้ค่อนข้างยากใช่ไหม เขาก็เลยจัดแบบนี้ให้ไปเลยอะผมคิดว่านะเวลาที่เราปาสกิลของนาโชไปเนี่ยถ้าศัตรูอยู่ตรงกลางเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าไปก็ได้นะครับ ยิงจากข้างนอกเข้าไปข้างในก็ถือว่าน่าจะ work นะครับ combo นี้ขอไปต่อที่ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่โคตรจะโกงเลยครับสำหรับแฮงค์นั่นเองนี่ครับป้อมปืนเขาไม่เหมือนเดิมครับ ติดล้อซิ่งได้แล้วนะ รอบนี้จากที่ตั้งอยู่กับพื้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าขับไล่บี้ศัตรูเลยก็ว่าได้ครับ คือมันน่ากลัวมากๆนะ ปกติแล้วเนี่ยแฮงค์อะครับใช้ปืน เอส เอ็ม จี หรือว่า shotgun เนี่ยมันยิงแรงมากนะ ในระยะใกล้ๆโอกาสที่จะแพ้แฮงค์เนี่ยค่อนข้างสูงครับ ยิ่งถ้าแฮงค์ตั้งป้อมปืนด้วยนี่ก็ไม่อยากจะสู้เลยครับ เจอก็อยากจะวิ่งหนีและรอบนี้เนี่ยมีรถที่คอยจะไล่ตามเราด้วยนะมันล็อกเป้าศัตรูเลยนะครับ แล้วเวลาที่ยิงเนี่ยเหมือนว่าจะยิงหลายเป้าหมายด้วยนะ ไม่ได้แบบว่าเอ้ยยิงแค่ศัตรูคนเดียวด้วยนะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ถ้าเจอแฮงค์ในช่วงอัปเดตเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่น่ากลัวจะจัดเลยครับ โคตรจะขี้โกงเลยนะ น่าจะแบบสุดๆแล้วนะครับ ขอไปต่อที่ตัวต่อไปครับ นั่นก็คือ อี เอ็ม ที หรือว่าหมอนั่นเองครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มาแบบเซอร์ไพรส์จะจัดมาโคตรเหนือเลยนะครับ สกิลเนี่ยเปลี่ยนไปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับคือตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นโดรนรักษาแล้วก็วางอยู่กับที่ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นการเปลี่ยนนะครับ ยิงลำแสงเลเซอร์ไปนะครับ เวลาที่โดนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็สามารถฮิวให้เพื่อนได้ แล้วก็เวลาที่ยิงใส่ศัตรูเนี่ยก็ทำ damage ได้ด้วยเช่นกันครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเจ้าตัวหลอด stamina เนี่ยอยู่ค่อนข้างนานเลยนะ มันไม่ได้แบบว่าใช้แป๊บเดียวแล้วก็จะหมดไปนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างน่าเล่นพอสมควรครับ ระยะก็ค่อนข้างดีเลยขอไปต่อที่ตัวต่อไปครับ อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับ เขาชื่อแจ็คครับ เป็นตัวละครที่มีหัวม้า ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นตัวใหม่นะ เห็นในวินโนตเขาบอกมางั้นนะครับ คือมันเป็นสกิลที่แบบสามารถพุ่งขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ก็เป็นเหมือน jump pad ประมาณนี้ ผมคิดว่าอันนี้น่าเล่นนะอารมณ์คล้ายๆเหมือนออกเทนะครับใครที่เคยเล่นเกม Apex Legends มาเนี่ยน่าจะจำกันได้นะครับก็จากที่อยู่ที่ต่ำเนี่ยก็ขึ้นที่สูงได้มันก็น่าจะเล่นมันนะครับตอนที่เรากระโดดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าก็สามารถแบบยิงระหว่างที่กระโดดได้ด้วยอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นน่าจะมันน่าจะบันเทิงพอสมควรเลยขอไปต่อที่ตัวต่อไปครับนั่นก็คืออีธานนั่นเองครับลูกรักเลยตัวนี้ครับถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเปลี่ยนจากโล่ barrier ด้านหน้าเนี่ยกลายเป็น dome barrier เลยก็ว่าได้ครับคือป้องกันรอบด้านอันนี้คือน่าเล่นนะบอกเลยว่าโคตรจะดีนะครับถ้าหากว่ามีอีธานสักหนึ่งคนในทีมเนี่ยโคตรน่าเล่นนะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าในโหมด อี โว เนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีแต่ทีเนี้ยเราก็รู้แค่ในส่วนของ skill แต่อีธานเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะป้องกันได้ดีแล้วก็แบบกันตายได้เยอะเลยนะขอไปเร็วๆที่ตัวต่อไปครับนั่นก็คือตัวละครรันครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับแค่เวลาที่วางโล่ตัว ice wall เนี่ยเวลาที่ศัตรูเข้ามาในรัศมีนะครับก็จะเป็นการทำ damage ด้วยจากตอนแรกเนี่ยก็จะไม่ได้ทำ damage ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะทำมาเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยขึ้นมาเล่นบนน้ำแข็งเราหรือว่าบางทีเนี่ยเราต้องการที่จะใช้หลบนะครับก็ให้ศัตรูแบบไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆประมาณนี้แบทก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับเพราะว่า skill เขาเนี่ยได้เพิ่มระเบิดมาแบบโคตรจะเยอะเลยนะครับและระเบิดหลายรอบด้วยนะจากระเบิดเม็ดเดียวทุกคนดูครับสี่ลูก แล้วก็บึ้มแล้วก็โอ้โห ดูดิกี่ลูกเนี่ยสิบหกลูกได้นะครับคือโคตรจะเยอะเลยนะระเบิดเนี่ยใช้อัดบ้านไปทีหรือว่าวงเล็กๆเนี่ยโคตรโหดนะผมคิดว่ามันน่าเล่นขึ้นนะครับจากตัวที่แบบคนไม่ค่อยเล่นอ่ะเขาก็ได้ทำมาให้มันแบบเวอร์จัดๆเลยส่วนตัวต่อมาครับตัวยอดฮิตเลยนั่นก็คือซีโร่ครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มการฟันหรือว่าการพุ่งนั่นเองครับจากปกติใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับอันนี้ก็จะเหมือนใช้ได้สองครั้งแต่ว่าไม่มั่นใจว่าเราจะต้องสังหารได้หรือเปล่าถึงจะสามารถใช้ครั้งที่สองได้แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องนะเพราะว่ามันอาจจะแบบใช้ยากเกินไปหรือเปล่าฟันได้สองครั้งนี่คือโคตรโกงเลยนะผิวแบบไม่รู้จะผิวยังไงแล้วนะครับตัวนี้ตัวต่อไปครับนั่นก็คือตัวละครอย่างเจ็ตนั่นเองครับตัวนี้เนี่ยเปลี่ยน skill ใหม่นะอันนี้ผมก็ยังงงๆนะเป็นเหมือนการมีลำแสงอะไรออกมาสักอย่างนะแต่ว่าคิดว่านะเวลาที่มีศัตรูมาอยู่ในรัศมีหรือว่าวงที่เราเรียกเนี่ยโซนเนี้ยน่าจะทำ damage ด้วยนะครับหรือไม่ก็เป็นการ slow นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นการทำ damage นะครับวงมันก็ค่อนข้างกว้างเลยล่ะในส่วนของสไปค์ก็น่าเล่นไม่แพ้กันครับเพราะว่า skill เขาเนี่ยสามารถ warp ได้เลยนะทุกคนก็จะเป็นการ teleport ไปยังตัวแยกร่างของเรานั่นเองตัวนี้ผมบอกเลยว่าพิวแน่นอนครับพิวแน่แล้วก็เล่นได้แบบหนีตายได้โอเคเลยนะน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างป่วนแล้วก็หาจังหวะเล่นดีๆได้เนี่ยน่าจะ work เลยนะครับแต่ว่าตัวอื่นมันโกงเวอร์เลยนะทุกคนในส่วนของเคนด้าเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ว่าจะเป็นการปล่อย skill ไปเนี่ยแต่ก็มันก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอาจจะใช้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของคาเคนนั่นเองคาเคนนี้ก็น่าเล่นนะ ไม่มั่นใจว่าไอเวลาที่ใช้ skill ไปเนี่ยคือมันใบ้ทั้งวงเลยหรือเปล่า คือมันโคตรจะโกงนะ ก็เป็นเหมือนโดมคล้ายๆโดมหนึ่งหนึ่งประมาณนั้นครับ เวลาที่กด skill เข้ามาเนี่ยศัตรูที่อยู่ไกลๆก็อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าเวลาที่เราซูมเนี่ยมันก็ยังพอมีสัญลักษณ์ที่ mark บอกนะครับว่ามีศัตรูอยู่ตรงนี้นะ เออเป็นตัวสีแดงๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูเวลาที่มันเข้ามานั่นเองครับ เอาละครับ ก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีแต่ตัวที่น่าเล่นทั้งนั้นเลยครับ ก็รออีกน่าจะหนึ่งวันครับ ก็คือพรุ่งนี้นั่นแหละทุกคนต้องดูว่าเขาจะเอาเข้ามาเลยทันทีหรือเปล่า คืออยากเล่นมากนะครับ อยากลองตัว skill ตัวใหม่เนี่ย น่าจะบันเทิงจะจัดเลยอะทุกคนคิดเหมือนกันปะ มาเดี๋ยวผมตั้งค่าปุ่มก่อนนะ <laughs> ตอนแรกไปปรับจางไว้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวละครแฮงค์นะครับทุกคน บอกเลยว่าเดี๋ยวถ้าอัปเดตมานะ แฮงค์จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่โคตรจะโกงนะครับ โคตรโกงอ่ะ คือน่ากลัวเลยนะครับ skill เขาเนี่ยวางไอ้เจ้าตัวรถเนี่ยติดตามไปเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแฮงค์ก็โหดมากแล้วนะทุกคน คือเราเล่นคู่กับอูซี่เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ เล่น map เล็กเนี่ยอูซี่สองกระบอกไปเลย แค่นี้อูซี่สองกระบอกเล่นกลางๆแล้วก็ใกล้ๆเนี่ยเล่นแฮงค์จะโหดมากนะครับป้อมปืนธรรมดาก็โหดอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้ากลายเป็นรถเนี่ยน่าจะโกงจัดๆเลย มาเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูครับว่า แฮงค์เนี่ยเล่นยังไงมันถึงจะโหดนะครับ เล่นปืนอูซี่แล้วก็พยายามยิงหัวไว้นะครับ ที่เดิม ผมว่ามี เนี่ยสองคน ข้างล่างเราเนี่ย อือหือเกือบ วางเป้าไม่ตรง อีกคนหนึ่งเขาลงอ่าตรงนู้นนะครับ นี่ ยู อาร์ บี สำหรับแฮงค์ ปืน เอส เอ็ม จี มันยิงแรงมากนะครับ ถ้าเล่นคู่กับแฮงค์นะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะว่าผมติดชอบเล่นตัวที่แบบ ตายยากๆหน่อย แต่ว่าแฮงค์อ่ะมันเหมาะสำหรับสายไล่ไล่ยิงนะ เพราะว่ามัน damage แรงนะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงถ้าไอ้โหมด Evo มันเข้ามาเนี่ย ถ้ามันมี map ใหม่มาด้วยน่าจะ work เลยนะ แต่คิดว่าก็ไม่น่าจะมีนะครับ น่าจะเป็นแบบ เดี๋ยวนะ ใช่ปะ มา นิดเดียว ไปไหนจ๊ะ เรียบร้อย โคตรแรงอะ ยิงหัวแรงมากเลยนะทุกคนเมื่อกี้ ข้างบนเขาชุบแน่เลย ไป ขึ้นทางนี้ครับ อุ๊ย เรียบร้อย ให้ไวครับ รีบไปซ้ำเขาชุบตัวเองแน่นอน ต้นเกมนะครับ ยิงได้ต้องรีบซ้ำก่อนเลยนะ เรียบร้อย เกิดไหม อีกตัวหนึ่ง
The safe zone is shifting.
โอ้โหเป็นไงยิงหัวโคตรแรง
Double kill.
ถ้า ถ้าอูซี่นี่น่าจะซิ่งกว่านี้อีกนะทุกคนอุ๊ย โอ้ตกใจน่าจะเป็นบอทนะครับคนนี้
Triple kill. Wicked sick.
หมดหรือยัง มา ได้เวลาครับทุกคนเก็บมา ขอ ยู เอ วี โอ้ฝั่งนู้น โหอยู่ใกล้ๆผมเลยเนี่ย ไปครับ ข้างหน้า โหลดเอาอูซี่กระบอกลูดปรึ๊บเป็นไง <laughs> เก็บทันด้วย เนี่ย ข้างล่าง
U A V support called in.
ไม่กล้าผมไม่กล้าวัดนะ เข้าไปใกล้ดีกว่าครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ เต็มที่ มาหมูของเปลี่ยนมาหลังนี้นะครับ มันขึ้นได้ไหมอ่ะไอ้บ้านเนี้ย ไม่มั่นใจว่ามันจะขึ้นมาได้หรือเปล่านะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โหเดี๋ยวนะ
Wicked sick!
ไป อุ้ย นิดเดียวโอ้เอาเรียบร้อย <laughs> โอ้โหหลังเข้า คือผมไม่คิดว่าบ้านนั้นจะขึ้นมาได้นะปกติผมไม่เคยขึ้นเลยนะมันน่าจะมีบันไดปีนแน่เลยทางเมื่อกี้ โหเสียดายอ่ะคือเยอะมากเลยแต่ว่า มาเลยครับแล้วเพื่อนผมชุบ เดี๋ยวเราเอา loadout ข้างบนแล้วก็ไปเอา loadout ข้างล่างกล่องเดิมได้นะอูซี่สองกระบอกเลยต้องแก้ครับทุกคน น่าจะไหวอยู่นะผมว่าเราน่าจะไหวอยู่นะครับเมื่อกี้ผมพลาดเองแหละ คือลงไปข้างล่างแล้วแบบโหเสียเลือดโคตรเยอะ เสียจังหวะที่เขาขึ้นมาสองสามตัว <laughs> มานี่ สเต็ปเก็บ loadout แบบซิ่งๆต้องค่อยๆเล่นนะ ข้างหน้า เรียบร้อยข้างหลังอีกตัวนะผมซ้ำก่อน ชุบหรอ เนี่ยมีตัวตรงบ้านฟ้านะครับ มาสามก่อนกระสุนจะหมด มีหรือเปล่าโอเค
Triple kill.
กระสุนก็หมด เฮ้ย นี่ไง ข้างหลังมาปะ น่าจะตรงโหลดเอานะครับ ผมว่าไอ้ตรงตี้เนี้ยน่าจะมาแล้วนะ ดักได้นะ เนี่ย มีตัวโผล่ ผมยิงไม่น็อกอ่ะ ผมไม่กล้าเข้าไปวัดแบบตรงๆนะ มันไกลมากเลยอะเนี่ยข้อเสียคือเล่นอูซี่สองกระบอกก็จะไม่มีปืนยิงไกลนะครับ ผมไปรอในวงดีกว่า เพื่อนลงตรงนู้น เนี่ยมาดักรอตรงนี้น่าจะน่าจะได้นะ เพราะว่าวงน่าจะมาทางนี้นะครับ มา เช็คฝั่งนี้ เขาชุบ มาปะ ไม่ได้อะผมว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้น่าจะโดนดักเอง <laughs> มาหรือเปล่า เนี่ย พอ เดี๋ยวกระสุนหมด ผมขอเก็บป้อมปืนก่อนแล้วกัน เขาลงล่างอ่ะ เขาไม่ขึ้นบนนะครับ พูดถึงถ้าผมเก็บปืน เอ อาร์ ก็น่าจะโอเคนะ มา รอตรงนี้แหละ ต้องรอดูว่าเขาจะขึ้นทางนี้ป่ะนะ ถ้าไม่มาเราก็ เดี๋ยวไปดักข้างหน้าอีกทีหนึ่ง เนี่ย รอประมาณตรงนี้ก็ได้ ขึ้นนี่ดีกว่า โหนู่นไง ไปนู่นแล้วอ่ะ ไป รีบไปครับ เราไม่มีปืนยิงไกลนะ ถ้ายิงเนี่ยกระสุนหมดแน่นอน มาดักไว้ คนเดียวด้วย มาป้อมปืน เหมือนอยู่ข้างบนนะครับ มาแล้ว มา ไป โอ้โห สวยเลยจังหวะนี้ มา เพื่อนยื้อไว้ ไปฮะ ได้เวลา ลุย นี่ไง คือถ้าเขาไม่ตั้งโล่เนี่ย เขาไหวนะ ผมมีสองคนเองนะเมื่อกี้ เหมือนจะมา เขาน่าจะเหลืออีกปะเนี่ย ระเบิดไป รอเลยครับ ใจเย็นๆ ตัวสุดท้าย นู่นเกิดมาอีกตัว
Loadout airdrop incoming.
ไปแล้ว มีข้างล่างนะ ทุกคนเห็นคนเมื่อกี้ปะ มาดักต่อครับ เฮ้ย โอเค ข้างหลังผม ผมว่าบนเนี้ย เอาสิ หมดตี้นะครับ ตี้นี้ มีอีกปะ ผมว่าบนนี้แน่เลย เฮ้ย เอา ยืนนิ่ง เอาแล้วไหล เฮ้ย โอเค เสียงเท้ามาแล้ว หนีมาป้อมปืน ต้องมาอยู่ใกล้ๆป้อมปืนไว้นะครับ เนี่ย โอ้มันไกลไปอ่ะ ตังผมเยอะมากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็เกิด เดี๋ยวนะ ชุบ ปลดเอา ยู เอ วี ลงครับ ไป มีบนหัวเราด้วยนะ ต้องล่อมาตรงปืนนะ น่าจะอยู่ชั้นล่างเรานี่แหละ เรียบร้อย ระวังแค่คนเกิดใหม่นี่แหละครับ มาละ พูดถึงก็มา นี่ไง ซ้ำเลย หูยังเดือด เดี๋ยวนะ ชุบก่อนได้ไหม โอเค โหลดเอาไปก่อนนะ วงมา ขวามือเนี่ย เออ หมดหรือยัง ป้อมปืน ข้างในสองตัว โอ้ ป้อมปืนพังแล้วอะ เฮ้ย ผมมีระเบิดไฟอยู่ ปาไป มาแล้ว ไม่รอด เอายังไม่หมดอีกเหรอ น่าจะข้างในปะ นี่แหละ เฮ้ย ได้ยินละ ข้างใน เนี่ย โห นึกว่าริมกำแพงกันเนี่ย ขึ้นข้างบนครับ แล้วก็ลงข้างล่าง ไป เรียบร้อย เอาตัวท้ายเลย โอเค โอ้โห ตอนนี้ยิงโคตรมันเห็นไหมทุกคน แฮงเล่นกับอูซี่อ่ะ โคตรโกงเลยนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวอัปเดตใหม่มาเนี่ย บอกเลยว่าแฮงเนี่ยจะโหดกว่านี้เยอะเลยครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย